สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังมีสต็อกเล่มอยู่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจอ่านเขียน เก้าสิบสอง หรือ Facebook อ่านเขียน นักอ่านผู้ฝักใฝ่ในงานเขียน พอดีว่าจะต้องนึกนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้จดไว้ <laughs> ค่ะ ก็ อ่า โปรโมท โปรโมทแค่ สิบ ตอนนะคะ ใน YouTube นะคะ แล้วก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ทุกช่องทางต่างๆ เป็นเสน่ห์จันทร์ Mpreg นะคะ สามารถ search แล้วก็สั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปเล่มของเมปนะคะ เป็น อีบุ๊กในเมปนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าเป็นรูปเล่มนะคะ ก็จะเป็น อยู่ที่ เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท รวมส่งแล้วนะคะ แบบซอง กับ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท จะเป็นแบบกล่องนะคะ แบบซองกับแบบกล่องก็เป็นแค่การห่อที่แตกต่างกันนะคะ ก็ใช้กล่อง กล่องก็อาจจะบุบ ก็แนะนำให้เป็น แบบซองก็ได้ค่ะ เพราะว่า มันแค่ห่อต่างกัน แต่ว่า ไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นรายตอนในลิสต์อะไรตอนนี้รวม สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมส่ง และถ้าใครอยากได้นิยายเสียงนะคะ ก็พิมพ์เข้ามากันนะคะ ก็คิดว่านิยายเสียงน่ะจะประมาณ สี่ร้อย บาท เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีว่าถ้าคน เขียนนะคะ เอ่อ ฝึกพูดแบบไม่ตะกุกตะกักได้ก็อาจจะใช้เสียงของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้อง เอ่อ ให้นักพากย์ทีมพากย์มาพากย์เสียงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็เม้นมาได้นะคะ ตอนที่เจ็ด ร้าย หล่อนเข้าวัดได้ด้วยหรือ เสียงที่ฟังดูนิ่มนวลเหมือนเจาะจงกล่าวกับเจ้าจันทร์ ทำให้ลูกจันทร์ที่ฟังธรรมเสร็จกำลังคุยกับเพลินเรื่องไปเที่ยวตลาดต่อต้องหันไปมอง ใจของลูกจันทร์กระตุกโดยแรง เมื่อมองสตรีตรงหน้าแล้วมีความรู้สึกว่าช่างมีใบหน้าละม้ายคล้ายคุณแม่เกศมณีเหลือเกิน หญิงตรงหน้าเป็นหญิงที่มีอายุ ใบหน้างดงาม ท่าทางสง่า หากเมื่อตั้งสติพิจดูดีๆแล้ว สตรีนางนี้ไม่ใช่คุณแม่ของลูกจันทร์แน่ๆ หากก็คลับคล้ายคลับคลา คุ้นๆ แต่นึกไม่ออกว่าเป็นผู้ใด กล่าวคำกับกระผมหรือขอรับ คิ้วของท่านผู้หญิงรำไพกระตุก เจ้าจันทร์ที่มักทำหน้าซื่อตาใสใส่คุณ วันนี้กลับไม่ทักทายคุณจนคุณรำไพต้องทักก่อน แถมยังทำตัวไม่รู้จักคุณอีกด้วย ตัวคนคิดจะเล่นเล่ห์อันใดหรือไม่ เจ้าจันช่างกวนใจของคุณรำไพให้ขุ่นได้ทุกคราวที่พบหน้าเหลือเกิน ท่านผู้หญิงรำไพเป็นเมียแต่งของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสุริยะ คุณรำไพเจ้าค่ะพ่อนาย คุณเป็นแม่ใหญ่ของพระยาพรัตเจ้าค่ะ เพลินกระซิบบอกนายเสียงแผ่วเบา มันรับรู้จากนายว่าเพราะหัวของคุณกระแทก คุณเลยหลงและลืมไปหลายสิ่ง มันจึงรีบบอกพ่อนายที่ทำหน้างุนงง แม่ใหญ่ของพระยาภรัตหรือ ความคิดของเจ้าจันไม่ปรากฏภาพอันใดให้ลูกจันรับรู้เรื่องของหญิงผู้นี้ทั้งสิ้น หากพอจันรับรู้ว่าหญิงตรงหน้าคือแม่สามี เขาก็ไหว้ด้วยกิริยาชดช้อย ลูกไหว้ขอรับเจ้าคุณแม่ ยังดีที่คนที่ยืนตัวตรงอย่างสง่า พร้อมไพร่ทาสติดตามสี่ห้าคนที่รายล้อมยังรับไหว้ ดูจากสีหน้าแล้วคงไม่แคล้วต้องมีปัญหา ระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ ปัญหาคงเกิดขึ้นเพราะเจ้าจันอีกเป็นแน่ คุณรำไพเป็นผู้ใหญ่ที่ทักผู้น้อยก่อน แม้ดูไม่ใคร่ชอบหน้ากัน ก็สื่อให้เห็นว่าคุณคงปกครองคนด้วยเมตตากระมัง คงมิใช่จะมาวัดเพื่อขอพรให้มีลูกดอกหนา เพราะคงเป็นสิ่งที่ไร้หัวคิดไปสักหน่อย หากผัวไม่โดนตัวถึงบนบานศาลกล่าวในที่แห่งใด ชาตินี้ก็มิอาจมีลูกได้ และถ้าหากมีเด็กได้ตามคำขอจริง ก็คงมิใช่ลูกของพลัด พานให้สืบวุ่นวายว่าผู้ใดคือพ่อ เอิ่ม ปากคอช่างร้ายกาจมาก ลูกจันเหมือนโดนตบจนหน้าชา ไม่พอสายตาเหยียดของท่านผู้หญิงรำไพยังจ้องมองกันตั้งแต่หัวจดเท้า มาวัดทั้งทียายจึงสวมผ้านุ่งราคาถูกกว่าขี้ข้า เอาละสงสัยขิงก็ราข่าก็แรง ลูกจันไม่รู้ว่าเจ้าจันที่ร้ายกาจจะทำตัวเช่นใดใส่แม่สามี แต่คนอย่างลูกจันใครดีมาก็จะดีกลับ ไม่ว่าจักถูกหรือแพงแต่เพียงพอใจใส่ ลูกคิดว่าเป็นเรื่องของตน คงมิได้หนักบนหัวผู้อื่นดอกนะขอรับ ลูกจันกล่าวเสียงนิ่มพาให้คุณรำไพชะงัก รู้สึกร้อนวาบไปทั่วทั้งหน้า เดี๋ยวนี้เจ้าจันกล้าตอบกลับคุณเช่นนี้กระนั้นหรือ ดูท่าว่าการเป็นเมียที่ขุนหลวงพระราชทานพระรัตจักทำให้หล่อนสำคัญตนผิด ไม่เกรงแม้ว่าลูกข้าจักเสียเกียรติ หากมีคนรับรู้ว่าหล่อนเป็นพ่อนายของเรือนพระยา แต่กลับไม่มีผ้านุ่งดีๆใส่ ย่อมพาให้คนรู้สึกหมิ่นแคลน พูดกันสนุดป่านทั่วทั่ว คุณลำไพพูดประหนึ่งว่าบุตรชายเป็นเทวดาชั้นฟ้ามาแต่ไหน ทำให้ลูกจันหมั่นไส้หนักมาก มิได้หมั่นไส้สามีไม้กระดาน แต่หมั่นไส้แม่สามี พลันก็มีภาพหนึ่งที่แล่นวาบมาในสมองให้ลูกจันรู้สึกมึน ห่วงโซ่อาหารหรือ ปลาใหญ่กัดปลาน้อย เจ้าจันที่ไม่ยอมผู้ใดกลับยอมลงให้แม่สามีโขกสับด้วยวาจาเผ็ดร้อนทุกคราที่เจอหน้า ไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำจะทำลายน้ำใจหรือความรู้สึกเพียงไร เจ้าจันก็เพียงแต่ยิ้มรับ ความหงุดหงิดโมโหคับข้องใจกลับเอาไปลงที่ข้าทาสบริวารเสียแทน ลูกจันอยากกุมขมับให้ตรรกะแสนบิดเบี้ยวของเจ้าจัน เจ้าจันต้องทนคุณรำไพเพราะคุณรำไพมีอำนาจเหนือกว่า ทั้งยังเป็นแม่สามี หากตอนนี้เขาก็คือลูกจันที่ใครทำดีต่อเขา ไม่ว่าจะชนชั้นไหนเขาก็จะดีกลับ แต่กับคนที่ไม่ดีต่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใด ลูกจันก็ไม่มีความคิดจะต้องยอมอะไรจำพวกนั้น ตอนนี้กระผมเห็นคนพูดก็มีเพียงคุณแม่นะขอรับ ถ้าหากคุณแม่เงียบก็คงไม่มีผู้ใดพูดอีก เจ้าจันเสียงปรามเข้มขรึงมิได้เอื้อนเอ่ยจากปากของคุณรำไพแต่ดังมาจากอีกด้าน กายสูงใหญ่ของพระยาพรัตเดินมาจากท่าน้ำด้วยทีท่าน่าเกรงขาม ท่านเดินเข้าใกล้คนพอได้ยินน้ำคำไม่น่ารักของเจ้าจันที่กล่าวกับแม่ใหญ่ทุกความ ลูกจันใจสั่นขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงของพรัต เขาว่ากันว่ามาเร็วไม่สู้มาได้จังหวะ จังหวะนรกชังของลูกจันกระมัง สายตาคมดุดัน จ้องจันอย่างตำหนิเล็กน้อย พาให้ลูกจันรู้สึกขาอ่อน ฮือ เขาแพ้สายตาเย็นชาของพญาพรัต นี่คงไม่ใช่ว่าเขาเป็นพวกชอบผู้ชายโหดๆหรอกใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกของลูกจันหรือความรู้สึกตกค้างของเจ้าจันกันแน่ ลูกไหว้ขอรับเจ้าคุณแม่ คุณรำไพอ่อนยวบลงทันตาเมื่อเห็นพรัต คุณไม่ใช่แม่แท้ๆของพญา หากแต่ก็รักประหนึ่งลูกในอุทร ยามนี้เป็นยามราชการมิใช่หรือ เพลานี้พระก็ฉันเพลเสร็จแล้ว ไยจึงเพิ่งมาเล่า น้ำเสียงของคุณรำไพพลันไพเราะนุ่มหูขึ้นเป็นอันมาก จนลูกจันแอบเบะปาก พาให้สายตาคมดุของพญาที่จ้องอยู่เปล่งประกายวาบ จนลูกจันที่ชำเลืองมองใบหน้าหล่อเหลาคอหด ถ้าสายตาคนใช้เป็นอาวุธได้ ป่านนี้ร่างกายของลูกจันคงสะบักสะบอมด้วยโดนบาดจนเลือดซิบ ลูกจันรู้สึกอยากมีกระดองเหมือนเต่าขึ้นมาเลย ไม่กี่วันก่อนเจ้าจันล้มเจ็บจึงมิจนมิได้สติไปหลายวันขอรับ ลูกเห็นว่าคนเพิ่งฟื้นแล้วมาวัดเสียนานเช่นนี้ อาจทำให้บาดเจ็บได้ไข้ขึ้นมาอีกจึงต้องมาดู คำกล่าวของพระรัตพาให้ทั้งท่านผู้หญิงรำไพและลูกจันรู้สึกประหลาดใจ ถึงหน้าตาคนพูดจะดูเฉยชาไม่ได้เปลี่ยนเป็นอื่น แต่คำกล่าวนี้สื่อเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากมีความหมายว่าเป็นห่วง เจ็บป่วยถึงขั้นมิได้สติเลยหรือ สายตาคุณรำไพเป็นประกายวาบ เพราะเพิ่งฟื้นไข้เลยทำให้เลอะเลือนไปเช่นนี้ ต้องขออภัยเจ้าคุณแม่แทนเจ้าจันด้วยขอรับ ยายพ่อต้องขออภัยแทนเล่า คนก็ยังยืนอยู่ดีต่อหน้าเช่นนี้ นั่นสิขอรับ กระผมยังมิได้ทำสิ่งใดผิด ไยจึงต้องขออภัย ลูกจันทร์ที่ไม่เห็นด้วยรีบกล่าวสำทับ เจ้าจันทร์ ฮือ เสียงดุมาก กระผมต้องขออภัยเจ้าคุณแม่ด้วยขอรับ ลูกคงมิมีสติเลยกล่าวคำไม่ยั้งคิดเช่นนั้น ลูกจันทร์ก้มหัวไหว้ขอโทษคุณรำไพสวยงาม ที่คิดเอาไว้ว่าจะไม่ยอมในทีแรกแปรเป็นกล่าวคำเสียงอ่อน อย่าคิดว่าลูกจันทร์กลัวแค่เสียงดุๆของพญาเชียว ไอ้กลัวน่ะไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอก แค่เกรงใจเฉยๆ จริงๆ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเอาไว้ก่อน ไว้เจอเจอกันลับหลังผัวค่อยลับฝีปากกันอีกที หากไม่มีใครมาคั่น ลูกจันทร์รู้สึกว่าเขาไม่มีทางแพ้ราบคาบเช่นนี้แน่ งานอดิเรกตอนอยู่ในโรงพยาบาลก็คือการดูละครแม่ผัวลูกสะใภ้ ลูกจันทร์ขัดใจในความเป็นคนดีของนายเอกหนักมาก เลยมโนบ่อยๆว่าตัวเองคือนายเอกละครผู้ก๋ากั่น จึงแสดงละครโต้วาทีกับแม่ผัวที่แสนร้ายในกระจก ว่างเนาะ ก็ว่างมากจริงๆนั่นแหละ ลูกจันทร์คิดเองตอบเองในหัว ยกยิ้มน้อยๆ เพราะขำความคิดตัวเอง เรื่องไหนที่มีการปะทะของแม่กับเมีย ผู้ชนะมักเป็นคนที่ผัวเข้าข้าง เช่นนั้นต่อหน้าผัวที่แสนจะเย็นชา มองลงมาจากยอดภูเขาก็เห็นว่าไม่มีทีท่าจะเข้าข้างจันแล้ว เขาจะเป็นคนปากแจ๋วไปมิได้ พลัดมองสีหน้าแปลกๆของเจ้าจันก็ตัดสินใจว่าควรช่วยแยกคนที่ทำตนประหลาดให้ออกห่างจากคนที่รู้จักนิสัยกันสักเล็กน้อย เห็นทีว่าน้องคงต้องกลับไปพักที่เรือนเราได้แล้ว น่ะ น้อง เรือนเราด้วย ลูกจันตาโตรีบค้นภาพในหัวว่าพลัดเคยกล่าวคำเช่นนี้กับเจ้าจันหรือไม่ น้ำคำเหมือนคำพูดด้วยห่วงก็ได้ฟังเป็นคำสั่งก็ได้อีกเช่นกัน ถึงกับนิ่งไปพักใหญ่เพราะสมองเพราะสมองประมวลภาพไม่ทัน แม้เรื่องของพระยาพลัดทุกเรื่องจะชัดแจ้งในสมองของเจ้าจันแต่คนฟุ้งฟุ้งซ่านอย่างลูกจันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ได้คำตอบ ไม่เคย ไม่เคยเรียก พอรู้ว่าไม่เคยเรียกแบบนี้ ใจของลูกจันก็รู้สึกหวั่นไหวยายมาเปลี่ยนเอาตอนนี้ละพ่อ คุณรำไพก็รู้สึกว่าเกิดเรื่องพิสดารขึ้นเช่นกัน คุณไม่ได้เยี่ยมเยือนเรือนบุตรชายไม่ถึงปี ยายพลัดจึงแปรไป คนของคุณที่อยู่ในเรือนพระยาก็ไม่ได้รายงานเรื่องนี้ คุณได้ฟังเพียงความไร้เมตตาของเจ้าจันเท่านั้น หล่อนเจ็บไข้เช่นนี้ แม่ก็ไม่ถือโกรธอันใด คราหน้าออกนอกเรือนก็พาข้าติดตามมาหลายคนเสียหน่อย หากมีสิ่งใดไม่คาดคิดหล่อนจะได้ไม่เป็นอันตราย ให้พลัดเสียงานการมาคอยดูเช่นนี้ นี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วจนขนลุก ลูกจันแอบรู้สึกว่าตัวเองสองมาตรฐานเหลือเกิน ทีผู้ชายเย็นชาเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพียงนิด ใจของเขามันก็รู้สึกสั่นคลอนเพราะหวั่นไหว แต่พอผู้ใหญ่ปากร้ายเปลี่ยนบ้างกลับรู้สึกขนลุกขนพองเสียแทน ขอลาขอรับ แยกจากผู้ใหญ่พญาก็ก้าวเท้าลงเรือโดยไม่รอ ลูกจันก็ลงนั่งบนเรือที่เขานั่งมาวัดคนละลำกับพลัด พาให้คิ้วเข้มต้องเลิกขึ้นอีก ยายจึงนั่งลำนั้น น้องขอไปตลาดได้หรือไม่ขอรับเจ้าคุณพี่ น้ำคำขอขอฟังดูออดอ้อน เจ้าจันไม่เคยต้องขอเมื่อต้องการจะไปที่ใด เพราะพลัดก็ไม่ได้ใส่ใจในชีวิตประจำวันของเจ้าจันอยู่แล้ว หากเจ้าจันก็มักออดอ้อนพลัดอยู่บ่อยๆในเรื่องอื่น แต่ครานี้ท่านกลับรู้สึกว่ากิริยานี้แตกต่างจากเดิม พาให้คนฟังรู้สึกอยากตามใจอยู่บ้าง แดดจะตรงหัวเช่นนี้แล้ว เรือลำนั้นพี่ไม่เห็นว่ามีร่ม ครานี้แทนตัวเองว่าพี่ ลูกจันรู้สึกอีกแล้วว่าใจตัวเองสั่น ตากลมรีบหันมองตามคำกล่าว กบอาการประหม่า ไม่ได้เอามาจริงๆเสียด้วย ช่วงเช้าอากาศสบายจึงไม่ได้คิดถึงร่มเลย รู้สึกว่าร้อนๆชอบกล คนติดตามของพลัดกางร่มให้นายทันทีที่ท่านลงเรือ ลูกจันก็ไม่ได้สังเกต อาจมัวแต่คิดโน่นนี่ทำให้เบลอๆ ร้อนหรือไม่ตลาดอยู่ไกลไหม เพลินที่นั่งนิ่งสะดุ้งเล็กน้อย เห็นพญาสังเกตผ้านุ่งของมันแล้วก็พาให้มันรู้สึกร้อนๆหนาวๆชอบกล พอพ่อนายถามมันที่จิตใจหวั่นหวิวจึงใจร่วง คำถามนั้นพาให้คนทุกผู้รู้สึกผิดแปลกมากอีกด้วย บ่าวไม่ร้อนเจ้าค่ะพ่อนาย ตลาดอยู่ไม่ไกลเท่าใดเจ้าค่ะ ฟังความเช่นนี้ลูกจันจึงหันมาฉีกยิ้มให้สามีเสียกว้าง น้องไม่เป็นอันใดขอรับ แดดเพียงเท่านี้เอง มานั่งลำนี้ เช่นใดนะขอรับ พี่บอกให้น้องมานั่งเรือลำเดียวกับพี่ เพิ่งหายเจ็บไข้พี่จักพาเจ้าไปตลาด น้ำคำทื่อๆไม่หวานหูสักน้อย แต่พาให้คนฟังหน้าร้อนวาบ น้องคิดว่าน้องแข็งแรงดีแล้วขอรับ ลูกจันอ้อมแอ้มตอบ ต้องให้พี่ไปนั่งเรือลำนั้นหรือ เจอสายตาดุมองนิดหน่อย ลูกจันจำต้องย้ายก้น พอลูกจันค่อยๆนั่งลงแล้ว พลัดก็เอาร่มที่อยู่ในมือไอชิดมาถือไว้ เพื่อบังแดดแสงแดดให้เจ้าจัน มีคนหล่อนั่งอยู่ด้านหลังห่างกันเพียงคืบเดียว บอกได้คำเดียวว่าเขิน อันดับชายไทยในสี่ห้องหัวใจของลูกจันคงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสียแล้วกระมัง จบตอนที่เจ็ดค่ะ